神秘光。<noise> นี่คือรายการสุขและสวยนะครับไม่ทราบว่าวันนี้ท่านมีความสุขหรือเปล่าโอ้โหถามอย่างนี้เนี่ยตอบยากเหมือนกันนะฮะแมจริงๆแล้วมัน,นวัดไม่ได้อาจารย์จะเอาอะไรมาวัดเป็นความสุขเดียเอาเช่นการที่เราสบายอกสบายใจการที่เราไม่มีโครคภัยไข้เจ็บการที่เราสําเร็จชีวิตการงานมันก็เป็นความสุขทั้งนั้นแหละหัดที่จะสุขแบบนี้งยงบางคนน่ะ เขาคุยกับต้นไม้ที่เขาปลูกเขายังคุยเลยทุกเช้านะเอรถน้นมันไปง่ายล่ะนี่นี่นี่อ่ะกินให้อิ่มนะแล้วอย่าลืมออกดอกให้ด้วยล่ะเออใช่ไหมไม่บ้านะไม่ได้บ้าแต่จริงๆกะคุยอย่างเงี้ยจะช่วยทําให้อจ้าอย่างนั้นพี่คุยกับหมาพี่นี่พี่บ้าไหมนะไม่บ้าหมามันก็ตอบพี่เป็นกอย่างพี่ก็คุยนะครับแต่มันเป็นความสุขเงไงเป็นไงล่ะวันนี้ได้กินขนมอย่านะอย่านะถ้าเกิดดื้อไม่ได้กินนั้นหมาไม่รู้เรื่องหลังจต่พี่กระูดเช่นเดียวกันครับ เรื่องนี้ตัดไม่ได้เพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายนั่นก็คืออวัยวะต่างๆที่มีปัญหามีโรคภัยไข้เจ็บติดกับตัวมาตลอดเลยแก้ก็ไม่หายสักทีเลยก็วันนี้เรามีทางออกของบุคคลเหล่านี้มาให้ฟังกันดูครับทราบได้อย่างไรว่าตัวเองเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่โอเคครับก็เขาญาตเล่าเหตุการณ์ให้ฟังที่มาที่ไปก่อนแล้วกันนะฮะเมื่อปีที่แล้วประมาณต้นๆปี ก็มีอาการท้องผูกท้องเสียสลับกันไปแต่ว่าเป็นไม่มากเท่าไหร่กี่วันก็เป็นสักระยะหนึ่งแล้วก็ไม่ได้ทานยาอะไรมากมายก็เห็นว่าเป็นไม่มากก็เลยไม่ได้สงสัยและไม่ได้ใจหรือก็ไม่ได้ตรวจอะไรมากมายมหลังจากนั้นไปแล้วเนี่ยประมาณสักห้าหกเดือนผ่านไปบ่บายวันหนึ่งของเดือนกรกฎาคมของปีที่แล้วเนี่ยนะของปีห้าหกเนี่ยก็ทํางานอยู่ปกติ มีความรู้สึกมปนปวดมากที่บริเวณท้องด้านซ้ายปวดเหมือนกับมีอะไรมาบีบลำไส้ทนทำงานจนทั้งเลิกงานห้าโมงเย็นแล้วขับรถกลับบ้านพอถึงบ้านเสร็จปุ๊บปวดนี่ไม่ใช่ปวดแบบหิวข้าวไม่ใช่ปวดกระเพาะปวดจุกเสียดไม่ใช่ครับไม่ใช่เป็นปวดมากแบบที่เราไม่เคยปวดมาก่อนในชีวิตก็พอมาถึงบ้านเสร็จก็ทั้งคืนปวดทั้งคืนเลยเอาไม่อยู่ทานยานู่นนี่นั่นก็ไม่หายปวดจนถั้าจะเป็นลมนะฮะซึ่ง มีไ,ไ,มไม่มีไข้ครับก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะเป็นมากถึงขนาดานนั้นนอนไม่หลับเลยทั้งคืนจนกระทั่งเช้ารุ่งขึ้นมาเนี่ยพันยากับลูกชายก็พาไปส่งโรงพยาบาลครับพอไปถึงที่โรงพยาบาลเสร็จปุ๊บคุณหมอก็ทําการตรวจอาการเบื้องต้นเสร็จปุ๊บก็พบว่าต้องแอดมิดเลยและเพื่อทําการตรวจขั้นตอนต่อไปโดยละเอียด ที่หลังจากการตรวจเนี่ยก็มีทั้งอ่ทั้งเอ็กซเรย์ทั้งอุลตร้าซาวด์ทั้งซีทีสแกนครับจนทั้งสองกล้องเข้าไปทาง,งทางทวารหนักเราเนี่ยะฮะเสร็จแล้วคุณหมอก็ให้รอให้อยู่ที่โรงพยาบาลเพื่อรอฟังผลครับทีนี้อ,อีกสองวันถัดมาคุณหมอก็มาส่งข่าวไอเราก็ดีใจว่าวันนี้หรือพรุ่งนี้อย่างน้อยเราคนได้กลับบ้านแล้วละ่ะแต่แต่ปรากฏว่าพอคุณหมอมาส่งผลส่งข่าวให้ทราบเนี่ยนะ บอกว่าคุณู้สิ์คุณต้องอยู่โรงพยาบาลต่อเพราะว่าตรวจพบมะเร็งลำไส้ใหญ่ขั้นที่สามอกข้างซ้ายยาวเก้าเซนะก็รอผ่าตัดต่อครับที่มันมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยนะฮะทางผมเองก็ต้องขอขอบพระคุณเจ้านายผมมาอย่างสูง,เป,ง MD, เป็นทั้งเอ็มดีเป็นทั้งเจ้านายเป็นทั้งเจ้านายดูดวงใจน,นะนะ <c oughs> ท่านเป็นกรรมการผู้การบริษัท ผิที้ส่วนรถยนต์บนอนันต์ันที่จำกัดนะวันนี้ก็มาด้วยครับมาให้เป็นกำลังใจอยู่คุณรักเกียรติชายพรมครับบอสนะฮะบอสก็ในขณะที่ผมนอนอยู่ที่โรงพยาบาลท่านก็ประมาณวันที่15ของเดือนกรกฎาคม15 1าประมาณนี้นะครับก็หิ้วกระเป๋าไปหนึ่งกระเป๋าในนั้นก็จะมีดามคุดแล้วก็เป็นบีมเขียวท่านเขาอธิบายความอย่างโอ้โหแบบ เชื่อมันมากนะฮะ <laughs> ผมก็มันในใจก็ไม่เชื่อเพราะปกติแล้วเนี่ยท่านจะไปเชิงทางด้านขอาวิศวกรรมเป็นส่วนใหญ่เชิงเทคโนโลยีเป็นส่วนใหญ่ก็ไม่คิดว่าจะมาเสาะแสวงหาสิ่งใดๆต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะฮะก็ก็ฟังไปท่านก็บอกว่าต้องทานอย่างนั้นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยตั้งแต่วันนั้นมาเนี่ยผมก็ท่านเป็นคนตัดซองอบิมน้ำมะุสให้ทานหนึ่งแก้ว ตอนเช้านะครับเป็นคนรินให้บีบรีดจนถึงยดสุดยอดสุดท้ายเลยนะครให้ทานเป็นหมดแก้วตอนเช้าแล้วก็ทานไปฮนะเสร็จแล้วก็ให้คําแนะนําต่อว่าแบบแคปซูลสีเขียวเนี่ยเที่ยงสามเม็ดเย็นสามเม็ดก่อนนอนสามเม็ดผมก็ปฏิบัติตามที่ท่านแนะนําให้เป็นอย่างดีเนี่ยนะนะมีความรู้สึกว่าปกติในเวลาที่นอน,นมันจะปวด บางทีกลางคืนปวดมากจนกระทั่งต้องให้พัญญาให้ลูกชายไปบอกพยาบาลต้องมาช่วยดูให้หน่อยอมาเพิ่มยากแก้ปวดให้ประมาณนี้ัอันนี้คือระหว่างที่รอระหว่างที่ร <พา S 2> อ <พา S 2> คิวผ <พา S 2> ่<พ>าตัดใช่ครับแล้วก็ส่วนหนึ่งสิ่งหนึ่งที่ผิดสังเกตอีกอย่างนึงก็คือว่าการขับถ่ายมันดีขึ้นแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยนะฮะซองที่ห้าไปแล้วเนี่ยทุ่นห้าไปแล้วเนี่ยตอนที่เราถ่ายจุลละตอนปกติเนี่ยนะครับ ก็สังเกตดูว่ามันมีคล้ายๆกับมีสิ่งที่มันปลอมปนออกมาซึ่งไม่ใช่เป็นอุจจาระเราปกติมันเป็นคล้ายๆเป็นเศษเหมือนกับเป็นเป็นก้อนเนื้อขาวๆออกมาซึ่งผมเองก็สงสัยว่าปกติเนี่ยเราอยู่โรงพยาบาลก็ไม่ได้ไปทานอาหารอะไรพวกเนื้อสัตว์พวกอะไรก็ไม่ได้ทานก็ทานแต่อาหารที่โรงพยาบาลแล้วก็จะเป็นอาหารอ่อนๆธรรมดาเนี่ยนะก็เลยกลายเป็นสงสัยว่าตกลงเกิดอะไรขึ้นแน่ซึ่งมันไม่ใช่อุจจาระแต่ว่ามันเป็นน่าจะเป็นเศษเนื้อหรืออะไรสักอย่างแต่ก็ได้เก็บความสงสัยนั้นไว้ ผมก็สังเกตมามันมีอาการานี้มาประมาณ3 4มสี่วันก็หายไปแล้วก็หยุดไปแล้วผมก็ทานไปเรื่อยๆพอเข้าห้องผ่าตัดเสร็จใช้เวลาประมาณสองสามชั่วโมงแล้วก็ไปพักในห้องไอซรับอาการจากนั้นก็มาพักที่ห้องพักเราปกติจนกระทั่งคุณหมอบอกภรรยาผมกับบอกผมว่าผ่าตัดแล้วปรากฏว่าไอ้มะเร็งเก้าเซนนั้นเนี่ยขวามไม่เจอแล้วตัด<ข>อะไรออกไปฮะไม่เจอ บอกว่าดูหมดทั้งลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ไปตรวจด,ดูตับดูม้ามดูต,ต่างๆหมดปรากฏว่าไม่เจอแต่ปรากฏว่ากา็ได้ตัดลำไส้ใหญ่ทิ้งไปประมาณประมาณ4ี่ิเซนเนืน่องจากว่าแต่ไม่ได้พบไม่ได้เป็นเนื้อมะเร็งมะเร็งารมันหายไปแล้วนะตรงนั้นเป็นเพียงแต่ว่าผนังลำไส้เราเนี่ยมันเป็น,เป,นเป็นเ,เป็นพุนๆอยู่นิดหน่อยประมาณนั้นตัดออกไปกี่เซนนะฮะสี่ิเซนนะประมาณฟุตกว่าๆประมาณนั้นประมาณฟุตเสร็จโอ้โหเสร็จแล้วก็ ต้องคุณหมอต้องผ่ายาวผมผ่ายาวมากแนละ้วตั้งแต่ประมาณลิ้นปีถึงประมาณใต้สะดือเย็บประมาณ32เข็มมะนะตอนนี้ผ่าตัดเสร็จใม่ๆห่นั้นตอนนั้นน้ำหนักเหลือประมาณ50าพกโลโอ้โหหนึ่งปีที่ผ่านมาปัจจุบันนี้ก็ขึ้นมาเป็น75ก็ถือว่าเป็น,เป,นปเป็นปกติแล้วครับเอาละครับ,บ,อรรบขอเชปรบมให้กับคุณอนุสิ์ด้วยครับขอบคุณมากครับผู้ที่มีปัญหามะเร็ง เมื่อบริโภคผลิตภัณฑ์ของเราแล้วก็พบว่ามีคุณภาพชีวิตดีขึ้นมันก็เลยทําให้เราสงสัยว่าจริงๆมันเกิดขึ้นได้อย่างไรเพราะมันก็สร้างความประหลาดใจให้กับเรามากเช่นกันนะครับจึงได้มีการทํางานร่วมกับศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์เพื่อให้เขาทดสอบประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ของเราในตอนยกระดับภูมคุ้มกันในร่างกายเราก็พบว่าแคปซูลเนี่ยเพียงสี